เด็กๆลองเปิดสิคะว่าเราเขียนถึงหน้าไหนแล้วคะลูก ลองเปิดสิคะถึงหน้าไหนแล้วเอ่ย
สาม
อะไรคะลูก พอสำเภาอะไรคะ
เออสามข้าวกลางไป
เอา กลาง ค่ะ สำเภากลางไป
เพื่อนๆในห้องดูนะคะลูก พอสำเภาอะไรคะ
ก็สำเภา
ดังดัง
อะไรบอกพูดดัง
กลางไป
ไก่อะไรคะลูก
มามาคือข้าว
มา
เริ่มจากตรงไหนก่อนคะ ถูกต้องเก่งมากเลยตบมือให้เพื่อนหน่อยเริ่มจากวงกลมก่อนใช่ไหมคะลูก
จากวงกลมนี้ก่อน
อะไร
เด็กๆทำไมคะ
นี่ก็สอนในโรงเรียนนะเนี่ย
ลากเป็นวงกลมแล้วก็ลากขึ้นไป แล้วมีอยากเหมือนกอไก่เลย
ตัวนี้สวยถ้ามา
แล้วทำไมคะ
จิต
วงกลมวงกลม
คนนะคะแล้ว
อันนี้เขียนก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเขียนวงกลมก่อนอ่ะ
กลมก่อน อันนี้นี่ตัวใหญ่
แล้วก็ตรงเลย
อ่ะเด็กๆดูก่อนเดี๋ยวครูน้ำตาลเขียนให้ดูนะคะลูก
มันก็ไก่อะลูก
เดี๋ยวครูน้ำตาลเขียนให้ดู
เก่งค่ะ
หมูกอไก่
เก่งค่ะ
อืม เขียนวงกลมมาสิลูกเดี๋ยวอยากมันก็ไก่
ครับ
อันนี้
เต้นก่อนนะไป
ดูหัวก่อนค่ะ
ที่
เด็กๆดูบน
อืม
เต้น
กระดาน
ใช่
ก่อน
ถูกต้อง
การเขียนยังไง
เอออยากก็มา
นะลูก
เก่ง
เออถูกต้อง
ม้วนหัว
เออ อืม
ลากขึ้นตรงๆมีปาก
เก่งค่ะ เก่ง
อืมงั้นเหลืออะไรเป็น
แหลมๆแบบนี้เหมือนกอไก่เลยนะคะลูก แล้วลากตรงลงมาแบบนี้
อืม อืมอืมดูคุณครู
อีกรอบนึงนะคะเด็กๆดูก่อนนะคะบนกระดาน
เอาดู
ม้วนหัว
ดูคุณครูอ่ะ
ตัวนี้ค่ะตัวนี้
กลมๆ
หัวกลมๆ
ลากขึ้น
หัวกลมๆลาก
ตรงก่อน
มีปากแหล
ขึ้นแล้วคุณครูสีแดง
มๆโค้งด้านบนเหมือนไก่แล้วก็ลากลงแบบ
แล้วเอา
อันนี้
นี้ เด็กๆเขียนเลยค่ะลูก
เอาสีขาวเขียนให้ถูกก่อน
เออเอาเขียนค่ะ
แล้วเอาอันนี้มานะให้เรา
อืมอืมเขียนค่ะเขียนค่ะอืมเหมือนกันเหมือนกัน อืม อืม เขียนพยายามเขียนตรงๆอ่ะอ่ะอันนี้ เขียนมาเขียนมาก่อน อืม อืมอืม อืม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 เอาตัวนี้เอาเลย ตัวนี้ดีเขียนให้ดี อืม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 เอออย่างนั้นถึงจะถูก วนหัวออกถึงจะถูก เออเอาแถวใหม่ขึ้น เอาแถวใหม่ เขียนไปสิเพื่อนเขาก็เขียนกันทั้งนั้นลูก เออนั่นนั่นอย่างนั้นตั้งใจเขียนให้ดีเออ เออเอออยากก็
ต้องไปเอาสีในกระเป๋าของ
เขียนก็ เขียนให้ดีสิไปลากเส้นให้ดีสิมิ้น ลากให้ดีๆอ่ะเขียนมา ไปดูเพื่อนนะเราก็เขียนตัวหนังสือเราที่ดูของเรา ตั้งใจเขียนให้ดีลูก อย่างนั้นนะถึงจะถูกวนออก วนออกอย่างนั้น
เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะลูกค่อยๆเขียนสวยๆ
เอาให้ดำนะลูกเอา
เนี่ยคุณครูให้เขียนที่สวยเห็นไหม
ดำไม่ดู
เขียนให้เข้มๆนะคะเขียนให้เข้มครูต้องการก็มองไม่เห็นครูแอลก็มองไม่เห็นด้วย
ไม่ใช่ ตรงนั้นวนมาถึงจะถูกจำที่ลูกจำให้ดี ค่อยๆเขียนให้มีสมาธิ
เอา
เขียนไปตั้งใจเขียนให้ดี สองแถวแล้วตัวที่หนึ่งแถวที่สามเร็วๆ เขียน
เก่งมาก ปางเขียนค่ะ อะตอมเขียนครับ ไปเขียนค่ะลูก
ว่าตัวใหญ่ๆใช่ไหม หัดแล้วใช่ไหมเขียนเลยค่ะลูก รับตาเขียนเลยลูกไม่เป็นไรเขียนไปหัวหัวขึ้นไปนะ
เขียนถูกอยู่เลย เอาเขียน
ไปห้องน้ำ มอสำคัญแล้วมา กระดาษเขียนตัวอะไร เอาลูกเขียนมาสำคัญ ไม่เป็นไร ใครเสียงดังเหรอ จ้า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  โอเคสวยค่ะลูก ไหนดูที่หัวหัวก่อนโอเคหัวหัวขึ้นไป หัวตัดเลย อันตาที่เหลือกับครูเก็บเร็ว อันตาเก็บหนังสือ ลุกขึ้นมาเก็บ ยังไม่ระบายสีเขียนความสัมพันธ์ให้เสร็จก่อน เก็บก่อนเพื่อนไปให้เสร็จเลยเห็นไหมเนี่ย ม้วนหัวใหม่ไหนม้วนหัวแล้วดูใหม่ม้วนหัวแบบไหนก็ต้องม้วนจากตรงๆเขียนม้วนออกมาตรงนี้ม้วนออกมาตรงนี้ แล้วลากขึ้นมาเขียนเลยเขียนไป โค้งไป แล้วลง ม้วนหัวให้ดีนะม้วนหัวใหม่ ต้องม้วนกลมๆก่อน ม้วนหัวกลมๆก่อน ผิดแล้วม้วนผิดแล้วม้วนผิด แล้วให้ม้วนไปทางไหนนะม้วนตรงนี้นี่ ม้วนขึ้นไปตรงนี้ม้วนออกไปตรงนี้ ขึ้นมาอย่างนี้เราม้วนใหม่ ถึงไหนแล้วนาวาทำอะไรอยู่เขียนเลยเดี๋ยวจะตัดทิ้งเลยเดี๋ยวตัดทิ้งเลยเขียนเลยม้วนหัวก่อนเลย เดี๋ยวเราจะเอาไม้ตัดออกเลย แล้วเพื่อนจะเสร็จแล้วโปรแกรมลบอะไร
ไม่มีแล้วนะ
ยังไม่เสร็จเลยตอนมาหลายตัวเลย
เป็นไร
มา ผมฟังเขียนถูกโอเค เอาตัวนี้ค่ะลูกจับที่สองใหม่อันนี้ไม่สวย จับที่สองแบบนี้เดี๋ยวตำรวจจับใหม่ นี่ไงเอาม้วนหัวขึ้นไป นะลูกนะเอามาเขียนให้ดังนะลูกนะสวยๆม้วนหัว ขึ้นไปใส่ปากแล้ว โอ้ลงมากนี่ไงสวยมากเลยเขียนทั้ง
เสร็จแล้ว
แบบ ไหน
มีน้ำมูกไหมคะ
กลับบ้านเลย
มีน้ำมูก
อีกครั้งหนึ่งครับ คือบางคนก็เล่นน้ำแต่น้ำเมื่อวาน
เด็กๆที่บ้านใครเสร็จแล้วระบายสีได้เลยนะคะลูก ใครเสร็จแล้วระบายสีเลยนะคะ
บอกดังๆค่ากัน
ค่ะ
เขียนตรงนี้ค่ะ
ระบายสีไป
ตรงนี้ด้วยค่ะลูก ตรงนี้ด้วยอันนี้เก็บใส่กระเป๋าค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีใหม่แล้วเปลี่ยนระบายตรงนี้ด้วยค่ะ
แสดงโรงเรียนครูเด็กโรงเรียนไปกันเยอะแล้วเอาเขียนก็สิ อะไรเนี่ยตรงนี้มันเป็นอะไรเลยยายบอกแล้วให้เปลี่ยน
ไม่ได้เขียนฝอฝาค่ะเขียนฝอฝาก่อน เก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวคุณน้ำตาลไปดูเขียนก่อน ขออย่างนี้
ทำยังไงมันก็ช้า
อันนี้ที่สองถูกหัวเก็บนี่เลย
ถ้าสีเดียวกันแล้วมันจะไว
หมดห้อง
ใครเสร็จแล้วระบายสีสวยๆเลยนะคะลูก
ให้ออกนอกกรอบนะอยู่ในกรอบนะ ระบายนะระบายก็ระบายสีด้วยระบายก็ต้องระบายด้วย ระบายสีอะไร
ใครเสร็จแล้วระบายสีให้อยู่ในกรอบนะลูกไม่ให้ออกนอกกรอบนะคะ
ระบายไป
พอสำเภาอะไรคะพอสำเภาใหญ่ยิ่ง
สำเภาใหญ่ยิ่ง
ได้ค่ะพอสำเภาใหญ่ยิ่ง
เนี่ยคุณครูก็ระบายเหมือนกันนะ
สวยนะคะเพราะว่าคุณครูน้ำตาลไม่ทำแค่หน้าเดียวเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องตั้งใจทำตั้งใจเขียนให้สวยอันไหนไม่สวยเด็กๆก็ลบเขียนใหม่นะคะลูก
เห็นไหม
ครูให้ทำแค่หน้าเดียวนะคะ ค่ะลูก อ๋อออกนอกเส้นเหรอครับเดี๋ยวลบครับ
ออกนอกเส้นนะ
ระบายสวยๆนะคะลูกไม่ออกนอกเส้น
ไหนแม่คุณครูน้ำตาลบอกไม่ให้ออกนอกเส้นเห็นไหมคะเนี่ยนะคุณครูก็ยังไม่ออกนอกเส้นเลยเห็นเปล่า
ขาเข้ามา
น้ำทะเลสีอะไรคะลูก
เร็ว หัว
น้ำทะเลสีอะไรคะ
ว้า
สีฟ้า น้ำทะเลสีฟ้า ถ้าน้ำทะเลสีดำคืออะไรน้ำในแม่น้ำสีดำคืออะไรน้ำเน่าเสียใช่ไหมลูกเพราะว่า ทำไมคะมนุษย์ทิ้งขยะลงในแม่น้ำน้ำเน่าเสียเลยเป็นสีดำส่งกลิ่นเหม็นด้วยใช่ไหมคะ
โอกาสเต็มแล้วอัพออนโอ
เก่งมากเลยค่ะบอกกา
แล้วค่ะ
เดี๋ยวครูดูเพื่อนๆในห้องก่อน
คุณครู
นี่จะทำทางน้ำ
คุณครู คุณครูอยู่ไหน
<laughs> ยังมีเรียก
ครู คุณครู คุณครู
จะเสร็จแล้ว
คุณครู คุณครู คุณครู
คุณครู คุณครู สวยค่ะลูก เป็น
มาดูสิเพื่อนๆทางบ้านทำ
เออจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราสีระบาย ยังลบมาระบายไม่ได้
ก็เฝ้านอนเสร็จนะคะ
อยู่นายเสร็จยัง
เรียบร้อยคุณครู
พูดดังๆสิครับ
คุณครูหนูเสร็จแล้ว
อืม
ยังไม่เสร็จแล้วค่ะ
พูดดังๆพูดดังๆ พูดดังๆเลย
เสร็จแล้วครับยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวเราเขียนไปพร้อมเพื่อนกัน
ถือก็
สวยๆนะคะ
ยังมีตัวเล่าขาว
อืม
และตัวดำ
เอา
อ่า ได้เสร็จยัง จ๋าอย่าออกนอกกรอบนะลูก อืมเอาพื้นทะน้ำทะเล ทะเลหน่อยนึงเห็นไหม อืม
ยังขายที่อะไรคะ
ใช่ค่ะ
ที่ขายที่อะไรคะ
ชี้ ชี้ยาวสีในกระเป๋านะคะลูก
มันเป็นชื่ออะไรคะ
ก็น้องมิ้นก็ชื่อน้องมิ้นอยู่
โอ้น้องมิ้นเขาถามน้องมิ้นชื่ออะไรน้องมิ้นบอกสิบอกอยู่มีชื่อ
สวัสดีที่มาพิพิชยากร
พูดดังๆดิเนาะเพื่อนไม่ได้ยิน เพื่อนไม่ได้ยินพูด
สวัสดีนิพาพิพิชยากรค่ะ
เอาเหรอคะลูก
เพื่อนขาในนี้ก็มีอมยิ้ม
มีอมยิ้ม หนู
อืม
กินอมยิ้มแล้วอย่าลืมไปแปรงฟันนะคะ
เอาทำ
คุณครูคะหนูก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าหนูเก็บไว้ตอนเรียน
ค่ะ
กินอมยิ้มแล้วต้องแปรงฟันด้วยไม่งั้นฟันผุใช่ไหมคะลูก
ต้องเรียนอย่างเดียว ค่ะ
ฟัน
หนูก็มีลูกอมค่ะ
อมยิ้มแล้วหนูก็ต้องแปรงฟันให้เรียบร้อย
ต้องเรียนก่อน อืม
ระวังไว้
เด็กๆอย่าลืมทำไมคะลูก อย่าลืมระบายตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ย
เอง
นี่ตรงนี้เด็กๆระบายตรงนี้ด้วยนะคะ
อืมสีฟ้าระบายไปลูกเนี่ยสีฟ้าน้ำทะเล
ระบายพอสำเภาตัวใหญ่ด้วยนะคะลูก
อืม
อ่ะให้คุณครูดูที่น้องมีคนเอาวางลง
ยังไม่เห็นแล้วค่ะ
นี่เลย
อืมปากเนี่ยนอนไปเฉยๆเลยสมนอนหลับจ้ะ จะได้ไม่ต้องพูด
เขามีก้อนเมฆเล็กๆด้วยใช่ไหมคะตรงนี้มีก้อนเมฆนิดนึง
เอลอม
ก้อนเมฆสีลายสีฟ้าเหมือนกันใช่ไหมลูกสีดำ
นี่ค่ะชื่ออะไรคะ
ก้อนเมฆสีลายสีดำป่ะ
จ้า
อืม ไปพักผ่อนเลยนอนหลับจ้ะให้สบาย ก็จะไปฉีดตอนบ่ายไม่แทงยา
ไหนเพื่อนๆในห้องใครเสร็จแล้วไหนให้เพื่อนๆที่บ้านใครเสร็จแล้วให้คุณน้ำตาลกับเพื่อนๆดูหน่อยสิคะลูก
อืมอืม อืม เดี๋ยวเสร็จจะเสร็จแล้วให้โจ๊กให้คุณตามาคุณน้ำตาลดูสิเสร็จหรือยังคะ
เขียนสวยๆนะคะทำแค่
โอ้โห โอ้โห
หน้าเดียวเองไม่สวยลบเขียนใหม่ค่ะลูก ทำแค่หน้าเดียวเองตั้งค่าระบายสีเลยค่ะ
ดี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  เดี๋ยวออกนอกกรอบสิมิ้นมิ้นให้ออกนอกกรอบทำไมอ่ะออกนอกกรอบเดี๋ยวก็ไม่สวยสิ เออเดี๋ยวออกนอกกรอบสิลูก เดินกลมๆนิดๆนึง เออ
ดูสิเด็กๆเสร็จหรือยัง
ให้ออกนอกกรอบ
เสร็จแล้วค่ะหนู
ไหนให้เพื่อนๆที่โรงเรียนดูหน่อยสิคะลูก
อ่า ดูหน่อยยกให้ดียกให้ดียกให้ดี
โอเค เก่งมากเลยครับเด็กๆคนไหนที่เสร็จแล้วแล้วก็มีเวลาเหลือนะคะหน้าไหนที่เด็กๆยังไม่ทำนะคะลูกหรือยังระบายสีไม่หมดหรือเด็กๆทำแล้วแล้วเขียนไม่สวยนะคะเด็กๆก็กลับไปเขียนใหม่นะคะลูกเข้าใจไหมค
ครูจะเห็นไหม อื ม อื ม อืมพอแล้วครูเห็นแล้ว
ครูครับน้องนายครู
ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เด็กๆตรวจดูของตัวเองนะคะว่าหน้าไหนเอ๊ะหน้าไหนเราลืมเขียนหรือเปล่า เราเปิดข้ามหน้าไหนหรือเปล่าหรือว่าวันไหนเราไม่ได้เรียนแล้วเราไม่ได้ทำการบ้านหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเด็กๆลองดูนะคะลูกแล้วก็เด็กๆ
อืม อืม น้องลิ้นไม่ได้ทำค่ะ
มูแม่
เดี๋ยวทำใหม่นะ
คิว
นะคะลูก
เดี๋ยวเราก็ทำได้ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ทำหน้ากลับกันได้เนาะลูกเนาะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูน้ำตาลไปก่อนนะคะ เดี๋ยว teacher เด็กๆเรียน teacher ตอน 9:50 นะคะลูกเดี๋ยวเราจะได้เรียนกับ teacher ชื่อ teacher ได้
เรียนกับอาจารย์ฝรั่งเนาะใช่ป่ะ
ค่ะ ดี
สวัสดีค่ะน้ำตาลสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะคุณน้ำตา
teacher อะไรคะลูก
ล สวัสดีค่ะสิ่งนี้พาพิ
ชื่ออะไรบอกคุณ
teacher เน
ชยากร
สใช่ไหมคะลูกเดี๋ยวเรามาเจอกับ teacher รอบที่แล้ว
ชื่อ
teacher สอนอะไรไปจำได้หรือเปล่า
จำ
เดี๋ยวเรามาเรียนกับ
ไม่ได้
teacher นะคะลูก เดี๋ยวครูน้ำตาลไปก่อนนะคะ
ค่ะ
เด็กๆอย่าลืมไปล้างมือด้วยนะคะลูก
ค่ะ ค่ะแล้วคุณน้ำตาลจะไปไหนคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะลูก
บ๊ายบาย
คุณครูน้ำตาลเขาก็ไป
สวัสดีค่ะ
เด็กๆทุกคนเลยค่ะ
ล้างมือเหมือนกัน
แล้วมือแล้วไปไหน
ไม่รู้
คุณน้ำตาลล้างมือแล้วไปไหนอีกคะ
ล้างมือเสร็จแล้วก็ดื่มน้ำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเรียนวิชา ภาษาอังกฤษนะคะกับ teacher โอเคไหมคะ
ค่ะ
น้องยูมีอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะลูก
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวั สดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
นั่งดีนั่งดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย